Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้เพิ่มเข้าใหม่ หนึ่ง คันครับลูกค้า คันนี้นะครับ เลขไมล์เพียงแค่ หกหมื่นสามพัน กิโลกับตัว Honda Civic เอฟ ซี คันนี้นะครับ คุณได้อะไรบ้าง อย่างแรกคือเป็นรถบ้านนะครับ เจ้าของขายเองนะครับ คันนี้นะครับ ชุดแต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์รอบคันนะครับ ยางเปลี่ยนใหม่แล้ว ข้างในครับ เป็นเบาะผ้าสังเคราะห์นะครับ หน้าจอแบบดิจิตอลนะครับพวงมาลัย multifunction พร้อม cruise control นะครับ ดีไซน์แต่งนะครับ แบบสวยหรูนะครับ เรียบหรูแบบดูเท่นะครับ คันนี้นะครับ มีกล้องหลังให้ด้วยนะ มีเซ็นเซอร์ด้วยนะครับ แจ้งก่อนนะครับว่าคันนี้นะครับ ยอดจัดนะจัดได้เต็มเลยนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งคือจะไฟแนนซ์นอกสถานที่นะครับ ส่งมอบรถไม่มีค่าใช้จ่าย ค่าจัดค่าโอนดำเนินการภาษีนะครับ ไม่บวกเพิ่มครับ ซื้อสดเนี่ยลูกค้าไม่เก็บ แวต นะครับ ก็คือราคาไหนคือราคานั้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือลูกค้าที่มีเครดิตนะครับ ย้ำว่ามีเครดิตนะครับ รับเลยครับลูกค้าดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์ตลอดยา สาม ปี ย้ำนะครับว่าศูนย์เปอร์เซ็นต์ตลอดยา สาม ปี ที่สำคัญเนี่ยขณะการใช้งานนะครับรถเกิดมีปัญหานะครับ สามารถขับมาสู่ Honda เลยครับ สอง ปี สองหมื่น กิโลเมตรนะครับ ที่สำคัญออกรถจบที่ ศูนย์ บาท